คืออันเนี้ยเราใช้หมูแบบที่มันเป็นส่วนแบบไม่มีมันเลยนะคะ บอกเลยกลิ่นนี่ไม่ไหวแล้วนะคะ โอ้โห ไม่ต้องมีคำบรรยายอะไรนะคะ ให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกัน แซ่บสุดยอด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำต้มแซ่บสูตรไฮโซค่ะ วันนี้นะคะเราใช้เป็นเนื้อหมูอย่างดีนะ มาทำต้มแซ่บนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เพื่อนๆสามารถเอาไปทำขายออนไลน์ได้เลยเนาะมันจะดูดีกว่าที่จะเป็นแบบต้มแซ่บที่ใช้เป็นพวกเครื่องในนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถใช้สูตรนี้เอาไปทำเป็นต้มแซ่บเครื่องในหมู หรือว่าจะทำเป็นต้มแซ่บไก่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าทำยังไง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมเลยครับ วัตถุดิบหลักวันนี้เราใช้เนื้อหมูเป็นส่วนสันนอกนะครับ1กิโลครับ วัตถุดิบตัวต่อไปครับ เกลือสมุทรผงชูรสซีอิ๊วเห็ดหอมนะครับ เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วดำเค็มครับ ผงปรุงรสรสหมู เราใช้แบบไม่เค็มนะครับวันนี้ แล้วก็จะมีตะไคร้อ่อน7ต้นครับ ซอยทุบเอานะครับ ใบมะกรูดครับ1กำมือครับ ฉีกใบมาเรียบร้อยเลยนะ แล้วก็จะมีข่าทุบและก็หั่นเป็นแว่นนะครับ พร้อมกับรากผักชีครับ น้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้นครับ เดี๋ยวอัตราส่วนเราจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ ให้เรานำหมูมาหั่นเป็นเส้นๆนะครับ หั่นตามเส้นเลยครับถ้าเกิดอย่างนี้เป็นก้อนมาอย่างนี้นะเราก็ค่อยๆเลาะเอาครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลาะตามเส้นอีกทีหนึ่งครับ อ๋อแล้วระหว่างที่เราเลาะหมูอยู่นะครับ อย่าลืมต้มน้ำนะครับ พอเสร็จแล้วจะได้มาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นให้มันเป็นก้อนๆครับ พอดีคำนะครับ จะได้ลักษณะประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ลักษณะประมาณนี้เลยครับ แล้วเราก็เลาะหั่นไปเรื่อยๆเลยครับ ไปจนกว่าจะหมดนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำต้มแซ่บกันเลยนะครับ และก็คือต้มแซ่บตัวนี้ที่เราทำนะครับ จะเป็นการปรุงนอกหม้อนะครับ ถ้าเกิดอยากได้เผ็ดได้เปรี้ยวยังไงก็ไปปรุงเพิ่มเอาทีหลังนะครับ อันนี้เราจะทำเป็นน้ำซุปแบบกลมกล่อมไว้ให้ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกครับ หลังจากที่เราต้มน้ำร้อนจนเดือดอย่างนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการใส่รากผักชีกับข่าครับ ใส่ลงไปต้มก่อนนะครับ ตามด้วยตะไคร้ครับ ใบมะกรูดครับ ปิดฝาอบสักแป๊บหนึ่งนะครับให้มันเดือดเต็มที่กันหน่อยครับมันจะได้มีกลิ่นสมุนไพรลอยอบอวนอยู่ในน้ำนะครับ หลังจากที่เราอบไว้แล้วเป็นเวลาประมาณ30วินาทีนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาปรุงน้ำกันเลยนะครับขั้นตอนแรกครับใส่เกลือ ผงชูรสครับ ซีอิ๊วดำเค็มนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วเห็ดหอมครับ น้ำมะขามเปียก ผงปรุงรสครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ปิดฝารอให้น้ำเดือดอีกรอบนึงครับ เอาละครับทีนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับและขั้นตอนต่อไปครับให้เราทำการใส่หมูที่เราหั่นเตรียมไว้ครับ แล้วก็คนหมูให้มันกระจายไปให้ทั่วครับ เสร็จแล้วก็ให้เราตุ๋นด้วยไฟกลางไปทางอ่อนนะครับ เป็นเวลาประมาณ2ชั่วโมงครับแล้วเดี๋ยวอีก2ชั่วโมงเรามาเจอกันครับ
เอาละค่ะทีนี้เราก็จะมาทำการปรุงนะคะ ในส่วนของต้มแซ่บหมูนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณย่าจะลองปรุงให้ดูแบบว่าชามต่อชามนะคะ
มัน ต้มแซ่บมันมีหลายอย่างได้นะ
อืม
ต้มแซ่บไก่ก็ได้
ค่ะ
ขาไก่ก็ได้
อืม
ไส้หมูก็ได้
ใช่
เราต้มแซ่บเราจะเลือกแล้วแต่ไอ้ที่เราจะมาทำ
แต่อันนี้เราทำแบบพรีเมียมหน่อยนะ
คือว่าหมูมันแพง
เราใช้เป็นหมูค่ะ
พอเสร็จแล้วมันจะไม่ค่อยฟูให้เห็น
อืม
อันนี้นะจ้าจะปรุงให้ดูนะว่าใส่ต้มแซ่บคือมีอะไรมั่ง
ค่ะ
ดูนะลูก อันนี้จ้าจะใส่พริกขี้นก
พริกขี้นกที่เราเอามาตำๆบุบๆเนาะ
จ้ะใส่บุบใส่พอให้มันสวยนะ
ค่ะ อันนี้คือไม่ต้องตำจนมาละเอียดนะเพื่อนๆนะแค่บุบๆมันนะคะ
บุบ จ้ะ แล้วเราก็ใส่ผักชีไทยตามด้วยผักชีใบเลื่อย
ผักชีใบเลื่อยนะคะ
นะ นี่นะคะ นี่นะ เราใส่น้ำมะขามลงไปเพื่อให้มันธรรมชาติโบราณหวานนะอันนี้เราจะใส่มะนาวเพื่อให้ผิวมันหอม
อืม
ไม่เยอะนะคะ
อ๋อ
เอาแค่นี้พอ
คือมันมีความเปรี้ยวจากมะขามอยู่แล้วนะคะ
เนี่ย เราจะใส่แค่นี้นะคะลูก
อันนี้เหมือนกับแค่บีบเพื่อเพิ่มกลิ่นเปรี้ยวๆใช่ไหมคะย่า
อันนี้น้ำ พริกเผา
อันนี้คือย่าตำเอง
คุณ นี่คุณย่าตำเองเอามานะเพื่อให้เขาง่ายขึ้น
คือจะบอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ
เนี่ยนะลูก ตำน้ำพริกเผาแบบน้ำพริกเผาแห้งอ่ะนะเราจะใส่น้ำพริกเผาแห้ง
ใครอยากชิมสั่งมาได้นะคะ inbox ไปที่เพจนะ บอกว่าขอซื้อน้ำพริกเผาสูตรคุณย่านะคะ
<laughs> อาจจะเติมน้ำปลานิดหน่อย นี่นะเอาแค่นี้นะลูกตอนหนึ่งชามที่เราจะทานนี่นะเพราะว่าอ้าวเราเอาแค่นี้ก่อนเพราะน้ำปลานี่มันเค็ม อย่างดีนะคะเราจะใส่พริกป่นนิดหน่อย เพื่อให้มันกระจายนี่พริกเราก็คั่วเองนะคะ แซ่บ แซ่บมาก เราจะใส่ชูรสนิดหน่อย นี่นะลูก
ชูรสนี่คือแล้วแต่เลย ถ้า
แล้ว
ทำทานเองจะไม่ใส่ก็ได้
อันนี้ มันแล้วแต่ใครใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่เราทำขายเราต้องใส่เขาใส่กันทางนั้นแล้วลูกอันนี้นะคะทีนี้คุณย่าจะตักให้ดู เห็นไหมเนี่ย หมูเป็นก้อนๆนะ
อืม
ตรงนี้ลงมา6ชิ้น เราเอาประมาณสัก8ชิ้นก่อน เพราะหมูมันแพงในนี้เราก็ใส่น้ำ น้ำนี่หอมมากเลยลูก
ใช่ใช่ค่ะ นั่งอยู่ตรงนี้นี่คือแบบ น้ำลายไหลอ่ะ <laughs> คือถ้าทีวีมีกลิ่นทุกคนตอนนี้ต้องหิวแล้วนะคะ
เนี่ย นี่นะลูก นะ นี่เห็นไหมสีสัน แต่ถ้า
อืม
เปิดในหม้อไฟอ่อนๆจะอะไรจะเกิด
กลิ่นก็โชยเลยค่ะย่าถ้าใส่หม้อไฟเนี่ยโห
เนี่ยนะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยถ้วยนี้ถ้าเราขาย40แพงไหมไม่แพง
ไม่แพง
อันนี้จะได้กำไรน้อยนะลูกถ้าเรา
ถ้าเราใช้หมูล้วนเราจะได้กำไรน้อย
สามารถที่ใช้หมูถูกกว่านี้ได้นะลูกเพราะเราต้องต้มให้นุ่ม
อืม
เราใช้ราคาหมูที่ถูกกว่านี้นี่ราคา150เราจะใช้ราคา110ก็ได้เราเลือกหน่อยนึงเลือกให้มีติดเอ็นติดหนังเงี้ยเราจะตุ๋นมันจะนุ่ม
อืม
เราจะได้กำไรอีกหน่อย
สามารถไปซื้อเป็นพวกเหมือนเป็นเศษหมูที่เขาแต่งออกมาแล้วมันชิ้นหมูมันไม่ได้สวยมากอะไรมันก็จะราคาถูกลงนะคะ
เราก็ต้มได้เนี่ย
เอาละค่ะ หลังจากที่ได้เห็นคุณย่าปรุงไปแล้ว ตากล้องทนไม่ไหวขอชิมก่อนเลยละกันนะคะ คืออันเนี้ยเราใช้หมูแบบที่มันเป็นส่วนแบบไม่มีมันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะทำขายเนี่ย แนะนำว่าให้เลือกส่วนที่แบบมันมีมันสักนิดนึงนะ มันก็จะแบบ
ติด แบบเหมือนเขาแต่งออกอะ
เอาละค่ะ ทีนี้ก็มาถึงเวลาชิม โอ้โห คือแบบบอกเลยกลิ่นนี่ไม่ไหวแล้วนะคะ ชิมพร้อมกันค่ะทุกคน 1 2 3 โอ้โห ไม่ต้องมีคำบรรยายอะไรนะคะ ให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกัน แซ่บสุดยอด คือมันกลมกล่อมอ่ะ คือความเผ็ดอ่ะ มันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดหลับหูหลับตาเผ็ดนะ มันเป็นความเผ็ดแบบลึกๆหอมๆของตัวพริกเผาของย่านะคะ แล้วก็พริกป่นที่ทำเองเนี่ยมันหอมมากเลยอ่ะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือมันกลมกล่อมมาก มันไม่มีแบบเปรี้ยวโดดมาเค็มโดดมาไม่ใช่ มันมีความเค็มความเปรี้ยวที่กลมกล่อมนะคะ อันนี้บอกเลยนะว่าสุดยอดเต็ม10ไม่หักอีกแล้วนะคะ คือแบบกินแล้วมันชื่นใจมากอ่ะ มันมีความรู้สึกว่าเวลากลืนลงไปแล้วแบบความหอมมันแบบตีขึ้นมาที่จมูกแล้วมันก็ชื่นใจนะคะ แล้วก็ชอบกลิ่นของพริกแบบนี้มากเลยอ่ะ คือมันไม่ได้อับๆอ่ะ มันแบบมันเป็นกลิ่นพริกที่ชื่นใจอ่ะ ปกติแล้วเราเป็นคนไม่กินเผ็ดนะ แต่ว่าพอกินอันเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันเผ็ดแบบแค่พอแซ่บๆอ่ะ ไม่ได้เผ็ดแบบทรมานทรกรรมกินแล้วน้ำหูน้ำตาไหลไม่ใช่นะ แล้วมันกลมกล่อมจริงๆนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากเอาไปลองทำขายดูนะคะ ก็ลองชิมตามชอบไปได้เลยเนาะทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนวัตถุดิบได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยเราใช้เป็นหมูอย่างดีนะ ต้นทุนเลยอาจจะแพงนิดนึงนะคะ ในส่วนของรายละเอียดต้นทุนเดี๋ยวเราเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะ แต่ว่าสรุปแล้วเราใช้ต้นทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่คะหม้อนี้
ต้นทุนรวมเลยนะครับ จะอยู่ที่ 195 บาท 95 สตางค์
ก็ตีว่า200เนาะ
ใช่
ซึ่งเมื่อกี้ลองนับดูนะคะ จากจำนวนชิ้นเนี่ยมันน่าจะตักได้ประมาณ6กล่องนะคะ ต้นทุนต่อ1กล่องอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ต้นทุนต่อ 1 กล่องนะครับ จะอยู่ที่ 32 บาท 65 สตางค์
อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆย้ำอีกครั้งหนึ่งเราใช้หมูเกรดดีมาทำนะคะ มันเลยต้นทุนแพง แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบอย่างปกติย่าจะใช้เป็นพวกหมูที่เป็นเศษกับรวมกับพวกเครื่องในใช่ไหมคะย่ามันก็จะต้นทุนถูกกว่านี้เพราะย่าขายอยู่ชุดละ30เขาก็ได้กำไรนะ ย่าบอกว่าปกตินะย่าเขาใช้แบบเป็นเหมือนกับเป็นเศษหมูที่มันราคาถูกกว่านี้ บวกกับพวกเครื่องในนะเขาจะได้กำไรเนี่ยเท่าหนึ่งเลยนะคะ ทั้งที่ขายแค่ชุดละ30นะ แต่ว่าก็คือไม่ใช่หมูแบบชนิดนี้นะคะอันนี้ต้องย้ำอีกทีหนึ่งเนาะซื้อหมูมาเสร็จปุ๊บนะล้างน้ำเกลือให้ดีนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหมูแบบเกรดที่ไม่ค่อยดีก็ตามแต่ว่าพอตุ๋นไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็เปื่อยนุ่มเหมือนกันเนาะเพราะว่าอันนี้มันจะเน้นการตุ๋นให้มันเปื่อยนะคะ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้หมูที่มันเป็นชิ้นส่วนที่ดีก็ได้เนาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากเอาไปทำขายนะคะ ก็ตามไปเอารูปนะคะที่ Facebook Fanpage ของเราได้นะ เดี๋ยวเราจะโพสต์รูปไว้ให้นะคะ อนุญาตเพื่อนๆเอาไปโพสต์ขายได้เลยเนาะเราไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพพิเศษสำหรับคนดูchannel เราเลยค่ะ และถ้าเกิดว่าอยากให้เราทำเมนูอะไร คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากให้เชฟคุณย่ามาทำเมนูต่างๆ ให้กินบ่อยๆนะคะ ก็คอมเมนต์บอกว่าอยากให้เชฟคุณย่ามาอีกนะคะ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟคุณย่าด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ